สวัสดีค่ะ ตามติดชีวิตสาวสีชมพูสะใภ้นอร์เวย์มื้อนี้สิพาเข้าป่าเห็ดผึ้งหวานพี่น้อง มาเบิ่งกันว่าป่าเห็ดผึ้งหวานในนอร์เวย์เนี่ย มันหลายส่ำใดพี่น้อง พี่สาวทั้งสองได้เข้าป่าเห็ดผึ้งหวานกัน ก็เลยสาวชมพูก็เลยได้ขออนุญาต เอาวิดีโอเนี่ยมาลงให้พี่น้องเบิ่งมาซอยสาวชมพูสะอ่อนดูพี่น้องอู้ยเป็นตาอ่อนซ้อนคักแน่โพดโพอีหลีพี่น้อง ดอกนี่อ้วนตุมุติมิอยู่พี่น้องสะอ่อนคักสะอ่อนแน่เห็ดผึ้งหวานในนอร์เวย์ไปเบิ่งกันเลยพี่น้อง มาซอยสาวชมพูอันสะอ่อนนำกันเด้อพี่น้องเด้อโพดโพอีหลีเห็ดผึ้งหวานในนอร์เวย์ไปเบิ่งกันเลยจ้ะพี่น้องจ๋า
พาคนเสมอหลาขึ้นเขา ดูว่านางเจออะไร หน้าคนบานกว่าดอกเห็ดอีกยิ้มแฉ่งเลย ป้าดูดอกเห็ดมันน่ารักจัง เอ้ย อย่างน่ารักเลย
เก็บเลยค่ะ
เอาเลยค่ะจัดการเลยค่ะ เหลือหน่อเหลือแนวมันไว้มั่งนะคะ
ปาดเอาอันนี้มันก็ได้
โอ้ยก็ตัดออกอีกหน่อยก็ได้ดอกค่ะเอามีดเสียบลงไปงัดมา อาชีพเก็บเห็ดนี่มันผ่านคุชหรือเปล่าเนี่ย ได้แต่ขาบาดนี่ อย่าไปงัดมันขึ้นมาจอยเอามีดสับลงไปสิ
นั่นบ่ เก็บเห็ดเป็น
แล้วก็ขูดออกให้หมดโอ้ยทั้งสอนกันทั้งเก็บเนี่ยเห็นปะ
ฮะ
มันกำลังขึ้น
เออปล่อยมันไว้ดัดก่อน
มันกำลังขึ้น
เอาดอกไม้
แล้วก็เดินต่อมาค่ะต่อมาต่อมามาดูนี่มาดูนี่มาดูนี่ มาดูนี่มาดูนี่ นี่ดอกหนึ่ง
ตอนนี้ตอนนี้
แล้วก็นั่น แล้วก็มานี่จอยเดี๋ยว
ตอนนี้ฮะ
มารุ่นกัน
ตอนพี่บ่
อ้าว
เอาหมุนเข้าไป
ดู ม่นเข้าไปม่นเข้าไป
เอวเอว
เอวปวดก็หายปวดกันนะคะวันนี้
ป้า ดพี่พุทธะ
โอ้ยมาปาดแห้งแท้ เอ้ยนางอย่างคัก
สะใจเลยค่ะ
สะใจเลยค่ะคุณนายจอย
ได้มาหาพี่จีอย่างสมใจเลย อยากเก็บอะไร
ไปหา ไปเมืองไทยนะเป็นมาดามนะพอตอนนี้เป็นหมาดำแล้วหมาดำมุดป่า นู่นจอยดอกหนึ่งสองดอกสามดอก
นั่นแหละผู้ละ 3-4 ดอก
เดี๋ยวนะ โอ้ย ผมกูก็เลยเสียทรง จะจัดงานวันเกิดนะคะวันนี้จะเข้าป่าก่อนค่ะ ปะโอ้ ดอกกำลังน่ารัก
เขาอยากเก็บเห็ดก่อน
คุณนายจอยเอาบังคับให้อีเจ้พาขึ้นป่า
บ่ต้องสนใจความงามเด้อมื้อเนี่ย
ห่วยให้กูงามจากมือในสู วันไหนก็เป็นปูจอยมันกำลังขึ้นเป็นกลุ่มเลยอ่ะ
ปุ่นแล้วทิม
อีก2 วันเนี่ยมาตรงนี้นะคะเดี๋ยวจะแจ้งพิกัดไป
ใครอยากมาเก็บมาเลยค่ะ
คิดว่ามันไม่ขับรถจากเสมอหรอเพื่อเห็ดกลุ่มนี้หรอก
<laughs>
ทำไมไม่เอาถุงมาใส่เลย
ปุ่น
เฮ้ย นี่นายคน
อันยังอีกอยู่เนาะสอกดอกปุ่นบ่ทันได้เอามาอยู่
มาเก็บเห็ดก็จะตีกันแล้วนะคะ
ป้าดพุ่นน่ะ กำลังตุปุติปิขึ้นเจ๊แปรเอ้ย
กำลังขึ้นเยอะเลยอ่ะ
โอ้ย
เอาหอดวิญญาณมัน
เอาหมดละโอ้ยจนหอดยายเด้ยายวัน
เนาะ ยายวันมาถ่ายรูปก่อนแม่ถ่ายรูปเพิ่นก็ถือรูปให้ถ่ายดีดีตัว
ตา
ก็ช่างหัวตาลนะของฟรีได้มาฟรีตาล
โอ้ยบ่ได้
โอ้ยหน่อยไม่ได้ก็จะเอา
บ่เอาดอกบอยโอ้ยเสียดายเนาะสีปุ๊บปุ๊บปั๊บปั๊บ
นี่อันนึง เอาอันนี้
ตาเลี้ยวไปทางไปอีกต่อ
<laughs> แต่เชื่อไหมที่เราเก็บนี่ก็ไม่หมดนะเราต้องหาดีๆ เนี่ยดอกหนึ่งเห็นไหมมันกำลังขึ้น
อันเก็บไว้ก่อน
เอาอันนี้ก่อน
เอาดอกนี่ก็ใหญ่ๆนี่ก่อน
ดูมันมือมันจับเห็ดตามันดูดอกอื่น เดี๋ยวมันก็ได้เหยียบเห็ดสมใจ
เนี่ย
เอ้ย
ดอกนี้ดอกนี้ค่ะดอกนี้เบิ่งเนี่ย
งามค่ะ หวันตุปุ น่ารักน่ารักเหมือนคนเก็บเลยเนาะ
เออ
เหมือนคนถ่ายป่ะ
<laughs>
เหมือนคนถ่ายอ่ะ
ค่ะดอกเห็ดแหม
เอ้ยหน้ากับแกหน้าแกกับเห็ดนี่เหมือนกันเดะเลยอ่ะ ป้าโถโถโถมันงามแท้
สมจอดสมผ้าน้องมาก
ไม่พามายังไงมันบ่นถึงหูตั้งแต่เช้าเนาะ ไม่ได้ว่าตั้งใจอยากพามานะเนี่ยมาเพราะความจำใจนะเนี่ย ก็บอกจะจะเตรียม ทำกับข้าวอะไรรอเพื่อนวะที่ไหนแล้วไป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 มันยังอีกหลายชั่วโมงคนวะ นอนฝันแต่เก็บเห็ด
ฝันเมื่อคืนฝันว่าได้มาเก็บเห็ดด้วยได้มาชมใจเลยพี่ มาเด้อค่ะ
ถ้าป่าบ้านเราเป็นอย่างนี้คงดีเนาะคนคงจะโอ๊ยเห็ดเกิดไม่ทันคนแน่ๆ
มาเด้อค่ะมาเด้อ
นั่นเข้าป่าเดียวได้จะเต็มถุงละ อ้าวไปต่อแล้ว
ตาหาย
ป้าตัว ดู จอยเดินไปก่อนเดินไปดูฝั่งนู้นก่อน
พี่ โอ้ยน้ำ
อย่าไปรอด
โอ้ยเปียก
โอ้ยเหยียบหอดเห็ด ป้าพี่น้องเห็นไหมคะ
เปียกแล้วเปียกแล้วว้าพี่จี
ฝั่งนู้น เห็นไหมคะเห็นไหมคะ เห็นไหมคะเห็นไหมคะ
นี่แม่คุณน่ะ
เดี๋ยวพี่เอาถุงไปให้
มาบอกหมองมัน
โอ้ย ไปเจอกลุ่มคักกลุ่มแม่นเธอแบบนี้ ไม่อยากไอ้นี่เลย ป๊าดพ่อแม่พี่น้องเอ๋ย เดี๋ยวนะคะจะให้ดู โอ้ย มาจุคือแถวนอกบ้าน
น้อง บาด
ดูนะคะดูนะคะนู่นค่ะ นู่นค่ะเห็นไหมคะ
ไป
นู่น
มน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 
แล้วก็เอาแทงหูกู
มน
ดูค่ะดู
โอ้ยถือสองดอกสามดอกอันตุปูติติอยู่หมนเข้าไป
เอาถุงมาให้แล้วมันวางให้กูทำไมวะ เอาใส่ถุงเลยเนี่ย
บ่ปาดขาบ่
ก็เอาโอ้ยหนอปึกปะนั่นอีกละ ก็ปาดขาแล้วก็ค่อยใส่ ดูนางทำนะคะ ทุ่มเทสุดใจ
ตาเก็บเห็ดแบบ
ปาดจอย สะอวน
มันหอดมองมันเนาะกูน่ะ อีพออีแม่ ตา เก็บตรงนี้ตาไปทั้งอื่น
เก็บให้มันเป็นเศษเป็นที่ไปไม่ต้องไปมองที่อื่นตัดเอาดึงขึ้นมาทำไม เอา เสียตัดหูคนจะเนาะบ่มีหู ไม่ต้องตัดยาวขนาดนั้นตัดเอาสูงกว่านั้นก็ได้
จะได้มัน
โอ้ย
ดอกนี้เปื่อย
มาดากันในป่าเห็ดพี่น้อง
ดอกนี้เปื่อย
มึงเจ้าอ่อนซ้อนน้ำข่อยบอ
เบิ่งทรงผมโลด
เห็นไหมลูกไม่มาแหมเห็นไหมเนี่ยเห็นไหม เห็นอีแก่มันนั่งขูดเอาเห็ดไหมเนี่ย
<laughs> ป้าดดอกนี่นะ ตอนมันนุ่มเนาะ สั่นคลือคลืออยู่
มันก็หนุ่มอยู่นะจอย
มันอันดอกนี่มันขนาดแล้ว
เหรอมันนิ่มแล้วเหรอ
จ้าต้นนี้มันนิ่มแล้วแต่ว่าก็เอาอยู่
เอาออกอีตัดไปทำไมเยอะแยะโอ้ย
จะได้มัน
หมดเรื่องวะเดี๋ยว
ป้าดเพีย
เห็นเร็ว ตัดก้อนห่วย
บ่
โอ้ยงาน
ได้ดอกได้หมดเนี่ย
ปิด วิดีโอก่อนนะคะก่อนจะมีการฆาตกรรมเกิดขึ้นแถวนี้ มันไม่ฟังกันเลยคนนึงบอกให้ตัดก่อนบอเพิ่นมันแน่ล่ม ใช่อารมณ์ มากมายในการเก็บเห็ด
คิดว่าไปทั้งนี้ก็สิมีไป
มี เดี๋ยวอีเจ้เดินไปดูตรงนั้นก่อนเอ้ากระเป๋าเราฝั่งนู้น
กระเป๋าใหญ่บ้านมาอยู่
<laughs> เพิ่นเห็นเห็ดเพิ่นก็วิ่งข้ามน้ำมาอย่างเร็ว ลืมกระเป๋ากระป๋อง
กับอันซุ่มหนึ่งบ้านได้ตัดอยู่
โอเคโอเคโอเคจ้าแค่นี้ก่อนเดี๋ยวถ้าเจอกลุ่มต่อไปค่อยถ่ายใหม่ เอานี่ค่ะลองหันหน้าให้ดูนะเนี่ยจะประมาณเนี้ยกับหน้าคนเนี่ยจะประมาณเนี้ย